โอเค
เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ผาชูธงนะคะ ไปกันเลยค่ะ จุดนี้นะคะ คือจุดช่องเย็นนะคะ คนละช่องเย็นกับกำแพงเพชรนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อค่ะ
มีเหนื่อย สภาพอย่างนี้ นะ
อะไรนะคะ
สภาพอย่างนี้จะไปไหน
ภูกระดึง
ภูกระดึง
จุดนี้ไปได้นะคะ เราก็จะต้องไปที่ ภูกระดึง
สภาพอย่างนี้เหรอจะไปเดินภูกระดึง
ตรงนี้นะคะเรียกว่าผาแก่งลาดนะคะ จะเป็นจุดที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ได้ เอ่อหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ ถ้ามองลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นต้นไม้เขียวมากเลยนะคะ แล้วก็ เหมือนมีหมอกคลุมนิดๆนะคะ กล้องเราไม่ได้มัวนะคะ แต่มันเหมือนมีหมอกอยู่ ถึงแล้วนะคะ ผาชูธงนะคะ แล้วเราก็ทำสำเร็จค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ อุ้ย ไป จุดนี้นะคะ กำลังขึ้นไปตรงจุดผาชูธงนะคะ นี่ถึงแล้ว ค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ เรียกว่าผาชูธงนะคะ เป็น ผาชูธงเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของการแสดงชัยชนะนะคะ ที่เราสามารถต่อสู้คอมมิวนิสต์ได้นะคะ อันนี้นะคะ ข้างบนนะคะ เราก็จะสามารถขึ้นมาชมวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ถ้าเราไม่ได้เดินขึ้นมาข้างบนนะคะ เราก็จะไม่เห็นความสวยงามเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่ ไม่ชอบความสูงนะคะ หรือว่าเป็น คนสูงอายุนะคะ ก็ไม่แนะนำให้ขึ้นมานะคะ จุดนี้นะคะ เป็นปืนต่อสู้ทางอากาศยานนะคะ เป็นปืนที่ใช้ต่อสู้ในการ สกัดการโจมตีทางอากาศนะคะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะ จุดนี้นะคะคือซันแครกนะคะ เป็นหินที่เกิดจากการแตกของผิวหน้าของหินนะคะ เกิดขึ้นจากอุณหภูมิเวลากลางวันและกลางคืนนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้ผิวของ หินเกิดการแตกออกมาได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะ เอ่อ เข้าไปดูสำนักอำนาจรัฐนะคะ เข้าไปข้างในเลยค่ะ ที่หลบภัยทางอากาศนะคะ เป็นหินที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เป็นพื้นที่ที่พคทนะคะ เขาใช้ในการป้องกันเพื่อการเสียเปรียบในการต่อสู้นะคะ แล้วก็ยังเป็นที่สำหรับใช้เก็บเสบียงอาหารของเขาด้วยนะคะ สำนักอำนาจรัฐนะคะ ใช้ในการ ดำเนินการทางการเมืองการทหารนะคะ เปรียบเสมือนศาลากลางจังหวัดของเขาเลยนะคะ ในจุดตรงนี้นะคะ จะเป็นทางเดินแคบๆไปตามตามทางซอกหินนะคะ ข้างในก็จะมี โรงตำข้าวนะคะโรงอาหาร แล้วก็ตรงจุดนี้นะคะ ถ้าเกิดเดินเข้าไปถึงข้างในเนี่ย เวลาที่ใบเมเปิลเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีแดงเนี่ย ใบมันก็จะตกลงมานะคะ มันจะให้ภาพที่สวยงามนะคะ สรุปว่า เสื้อกันฝนกับร่มเราก็ไม่ได้ใช้นะคะ แต่ก็ ร้อน ฝน อุ๊ย มีตัวแมลงด้วยนะคะ อาจจะเป็นตัวต่อตัว ผึ้งนะคะ ก็ปัดปัดเขานะคะ อย่าไป ใกล้เขาแล้วกันค่ะ เดี๋ยวจะโดนต่อต่อยได้นะคะ สำหรับคนแพ้ก็น่ากลัวเหมือนกัน เดี๋ยวเรานะคะ จะไปหาที่กางเต็นท์กันนะคะ วันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วค่ะ คงจะต้องพักก่อน ยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้ ไม่ใช่สิ เดี๋ยวเราไปดูที่กางเต็นท์กันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้ยคุณ
มันถ่ายวางผิดด้าน
อย่างนี้
จริงป่ะ
นี่ไง
โอ้โห
ไม่มีเหงาอ่ะ ขอขับไปดูสักรอบ
เข้ามาตรงจุดกางเต็นท์แล้วนะคะ มันก็จะมีหลายลานให้เราเลือกกางนะคะ ค่ากางเต็นท์ก็คนละสามสิบบาทเป็น ธรรมดาของอุทยานนะคะ ถ้าเราเอาเต็นท์มาเองนะคะ ก็ คนละสามสิบบาท แต่ถ้าใครไม่ได้นำเต็นท์มาเราก็ต้องมาเช่าเขานะคะ โอ้ไม่มีเหงาเลยนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะเงียบ ไม่เงียบนะคะ คนเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเราหา ที่ก่อนว่าเราจะ กางตรงไหนดี
เราจะไปเดินลานหินปุ่มกันไหม
หืม วนก่อนไหมคะ
เออวนออกไปก่อน
อ่า
เราไปเดิน ออกมาก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาหาที่กลาง
ไม่งั้นก็แถวมุมมุมหนิมก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าได้ใกล้ห้องน้ำหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
อืม
สำรวจที่ทาง
ตรงนี้น่าจะเป็น จุด เขาเรียกอะไรนะ ลานสนเหรอ โอ้โห คนนิยมมากางเต็นท์กันเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติที่สุดแล้วการ การที่เรามานอนกางเต็นท์นะคะ
พี่ว่าน่าจะเป็น work เนี่ยน่านอน แถวๆนี้
ก็ ก็ได้ บ้านเหมือนได้มีบ้านพักด้วยสำหรับคนที่ไม่สะดวกในการกางเต็นท์นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะต้องจองผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานมาก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเรากะว่าเราจะ walk in เข้ามาเพื่อหวังได้บ้าน น่าจะยากนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีการจองผ่านเว็บไซต์กันมาก่อน
ก็ถือว่าที่นี่มีการจัดระบบเรื่องของการ เรื่องของรถวิ่งภายในที่กลางกางเต็นท์ดีนะครับเพราะเขาวิ่งเป็นวงกลม
หนูไม่ได้ หนูไม่ได้ปิดไอ้นี่นะ ปิดไมค์ ปิดไมค์ เออ ทำให้วิ่งกันเป็นวงกลม มีร้านค้าสวัสดิการด้วยนะคะ มีอาหารตามสั่ง มีหมูจุ่ม อาหารเช้าขนมปังไส้กรอก
นี่ห้องน้ำตรงนี้ก็มีนะห้องน้ำสองจุด
อืม ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่ามาแล้วเราจะอดนะคะ นี่พรมหมีนุ่มนิ่มในตำนาน <laughs> คุ้มเกินคุ้ม นี่ไงถามกันมาเยอะใช้อะไรปูรองนอนเนี่ย เสื่อเซเว่น อดีตเสื่อเซเว่น แบบที่เคยเป็นที่เซเว่นเคยเอามาแลกเป็นของพรีเมียม แต่ตอนนี้ก็มีขายทั่วไปอยู่นะ หาซื้อได้ แล้วก็ พรมหมีนุ่มนิ่มก็เป็นพรม ที่แลกมาจาก ห้าง สรรพสินค้าประเภทหนึ่ง โลตัสเอ็กเพรสแต่ตอนนี้ไม่มีให้แลกแล้ว ก็ต้องไปหาซื้อที่เขามีขายสำเร็จ ใช้ปูนอนได้นิ่ม รับประกัน นี่แหละ ที่ปูรองนอนของเรามีอยู่แค่สองอย่าง เหมือนคานออกลอดท้องช้างไงไม่รู้ และที่เหลือก็ ที่นอน เอ้ยไม่ใช่เครื่องนอน ตามอัธยาศัย หรือบางคนจะใช้ผ้า นวมของ ผ้าปูยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เอามาปูนอนก็ได้ กางกันไปเสร็จแล้วนะคะ เต้นท์นะคะ หมีน้อยคอยรัก ก็ เดี๋ยวก็จะได้เวลาที่ต้องทำกับข้าวแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำนะคะ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้ว เดี๋ยวเราจะ ทำกับข้าวกินกันนะคะ
ยุงเริ่มมาแมลงเริ่มมา
นี่